การสำรวจบึงละหานลูกนกพื้นที่ชุ่มน้ำกว่า 3,000 ไร่ของชมรมอนุรักษ์นกกลุ่มหนึ่งพบว่าประชากรนกที่เป็นสัตว์คุ้มครองนั้นมีแนวโน้มลดลงนะคะสาเหตุหนึ่งก็มาจากการเปิดประมูลพื้นที่บึง 100 ไร่ของหมู่บ้านดอนเปล้าที่ตำบลบ้านเลื่อมจังหวัดนครราชสีมาซึ่งให้เหตุผลว่าเพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมการจับสัตว์น้ำแต่ยอมรับว่าไม่ทราบว่านกหลายชนิดนั้นกำลังจะสูญพันธุ์ค่ะไปติดตามจากรายงานของคุณ khwan เรือนเอ็มโอดค่ะ
นกอีก้องตัวนี้ถูกพบขณะพยายามหนีจากกับดักของนักล่าที่วางไว้ในบึงละหานลูกนก พื้นที่กว่า 3,000 ไร่ ครอบคลุมตำบลบ้านเลื่อม จังหวัดนครราชสีมา รอยต่อตำบลตาเนิน ตำบลหาก อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ แม้มันจะได้รับการช่วยเหลือ แต่ก็ตายลงในเวลาไม่นาน เช่นเดียวกับนกส่วนใหญ่ในบึงแห่งนี้
ความอุดมสมบูรณ์ของบึงละหานลูกนกแห่งนี้นะคะทำให้ชมรมเด็กรักนกคาดว่า บึงแห่งนี้น่าจะมีนกอาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่า 100 ชนิดค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้ได้พบนกที่มีความสำคัญ และหาดูได้ยากแล้วหลายชนิดด้วยกันค่ะ
แนวโน้มประชากรนกที่ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาทำให้ชมรมเด็กรักนกตำบลมะไฟหวานกังวลว่าสัตว์คุ้มครองอย่างนกเป็ดแดงนกอีโก้งนกอีล้ำนกคูดนกพริกและนกอีแจวจะสูญพันธุ์โดยเฉพาะเมื่อบ้านดอนเปล้าหมู่ 6 ตำบลบ้านเลื่อมเปิดประมูลพื้นที่บึง 100 ไร่ให้จับสัตว์น้ำและนกในเดือนมกราคมถึงเมษายนของทุกปีโดยให้เหตุผลว่าทำให้ควบคุมการจับสัตว์น้ำได้ง่ายแต่ยอมรับไม่ทราบว่านกหลายชนิดเป็นสัตว์หายาก
ส่วนที่เราห่วงห้ามเนี่ยนะครับ ประมาณ 200 กว่าไร่นะครับ ที่เราห่วงห้ามเอาไว้ เมื่อฤดูปลาวางไข่เนี่ย เราจะไม่ให้ใครจับสัตว์น้ำเลย นะครับให้ปลาตรงนี้มันขยายพันธุ์ นะครับ แล้วทีนี้เงินที่เราได้เอาไปทำไม เอาไปบำรุง จัดงานวันเด็ก
มันมีประโยชน์อย่างอื่นที่เขามองไม่เห็น ซึ่งมันสำคัญกว่า เช่น นกบางตัวทำหน้าที่ในบึงนี้เป็นตัวช่วยกิน ควบคุมหอยโข่งอย่างเงี้ยครับ เช่นกลุ่มนกอีโก้งอีล้ำพวกนี้เอาหอยโข่งที่อยู่ในบึงเนี่ยขึ้นมากิน เพื่อที่จะเขาเรียกว่าควบคุมไม่ให้มีเยอะเกินไป ถ้าหอยโข่งหอยเชอรี่เนี่ยเยอะเกินไป พวกนี้ก็จะแพร่พันธุ์แล้วก็ออกไปกินข้าวในนา
ความไม่เข้าใจคุณค่าทรัพยากรในท้องถิ่นทำให้ชมรมเด็กรักนกเริ่มแก้ปัญหาผ่านกิจกรรมดูนกกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนในพื้นที่
มันไม่เคยเห็นชีวิตที่มันจีบกันมีครอบครัว เลี้ยงลูกอะไรเงี้ยเป็นรายละเอียดพอไม่ได้ใกล้ชิดอย่างนั้น ก็สามารถที่จะฆ่าได้อะไรได้ แต่ว่าเรามองว่าเอ๊ะถ้าเด็กเขาเห็นเขามีความรักกับมันเห็นว่ามันมีชีวิตเหมือนเราใช่ไหมครับทำอย่างนู้นทำนี้เขาก็อาจจะคล้ายๆกับว่าการที่จะตัดสินใจยิงก็อาจจะยากขึ้น
การจัดการทรัพยากรเพื่อพัฒนาบึงละหานลูกนกเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เป็นอีกเรื่องที่ชมรมเด็กรักนกให้ความสำคัญและเตรียมวางแผนร่วมกับท้องถิ่นเพื่อสร้างรายได้ที่ยั่งยืนทดแทนการล่านกขายเพราะหากขาดการจัดการที่ดีก็อาจส่งผลในเชิงลบเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ khwan เรือนเอ็มโอดไทย PBS รายงาน
คณะกรรมการตามพินัยกรรมหลวงตามหาบัวเตรียมมอบทองคำแท่งหนักกว่า 680 กิโลกรัมให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วนะคะ ติดตามพร้อมข่าวอื่นในทันข่าวรอบวันค่ะ